สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรานะ ซึ่งรายการในรอบนี้ของเราครับมีท่านอาจารย์โอนะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ติดต่อ สอบถาม นะ กันเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับ รายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการนะครับ นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ
พบกับอาจารย์โอ้ ในรายการ
นะ เอาครับเข้ามากันได้ เข้ามาแซ่ นะ ช่วยกดแชร์กดไลฟ์ออกไปด้วยนะ แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ สำหรับรายการในรอบนี้ของเรา นะ มานะครับกดแชร์ออกไป นะท่านอาจารย์โอ้รู้สึก คันเนื้อคันตัวนะครับนะ
เปล่าไอ
นะ
วันนี้ไอไม่รู้เป็นไรไอเหรอ
นะ
ไอ
รู้สึกได้
ระคายคอ
รู้สึกถึงพลังเบื้องลึก นะ เบื้องหลังติดต่อดูดวงกันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์ นะ คอยดูแลรายการเหมือนเดิมนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์ให้ด้วย กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่น นะครับนะ กดแชร์ให้ด้วยครับเอาล่ะเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว อาจารย์โอ้มีใครถามอะไรไหมยัง
ปักหมุดนะ
อาจารย์โอปักหมุดเลย กดแชร์ให้มีผู้แชร์เด้งขึ้นมานะ อย่าโกงแชร์ นะ
รุ่งอีกนานไหมคนชื่อชัยจะติดต่อมาดู3 วันค่ะ3 วันจะติดต่อมาไหม
ยังไม่ติดต่อมาครับเขาไม่ค่อยแสดงออกครับพูดตรงๆนะ
แชร์ค่ะทอง40จะขับรถ เดินทางไปต่างจังหวัดและค้างคืนค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ได้ไปหรอกนะ
ยังไม่ได้ไปไหนครับ นะ
แชร์แล้วค่ะคนที่คุยอยู่ตอนนี้จะได้เป็นแฟนกันไหมคะ
มี
ไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ไม่มีผู้แชร์ไม่ดูครับนะ ต้องกดแชร์ออกไปก่อน
ไปกดแชร์ก่อนนะคะกดแชร์สาธารณะนะ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยอาจารย์โอ้สิริกรอภิรัตน์นะคะสวัสดีค่ะ
นะครับนะเมตตามหานิยม
และ
ผมอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมนะ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู2พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว
พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว อ่ะมีเข้ามาหนึ่งคนละชื่ออะไร
จุ๋มแฟนที่บอกเลิกไปมีโอกาสจะกลับมาไหมคะ
มีการติดต่อมาครับ
ติดต่อกันได้นะแต่ว่าถามว่ากลับมาหรือยังนะคะ มันอาจจะได้ติดต่อได้คุยกันได้สื่อสารกัน
กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ เข้ามากันได้นะ ติดต่อดูดวงได้ที่
เออ
Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะแล้วผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP 16นะมาครับ
ติ๊กสามีเขามีใหม่ยังหรือเขาจะกลับมาคืนดีกับเรา
คือผมบอกได้แค่เพียงว่าเขาจะกลับมาคืนดีกับคุณไหมคุณไม่ต้องถามเรื่องว่าคนอื่นมีอะไรกับใครยังนะผมจะตอบแค่หนึ่งคำถามอย่าถามย้อนและถามเยอะ เป็นความคิดฝันคุณไปติดต่อเขาเองถ้าคุณอยากจะให้เขากลับมา ผมตอบได้เท่านี้จริงๆนะ มาครับ เวลาถามอย่าถามสองด้านสองมุมถามด้านเดียวไปเลยจบเรื่องไปนะผมจะดูให้แค่ด้านเดียวใบเดียวมันเป็นความคิดฝันของคุณ ถ้าคุณอยากจะได้คุณก็ต้องไปตามมีแค่นี้นะ ไม่ต้องไปถามเรื่องมีใหม่นะ อ่ะมาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
เขาให้ถามได้แค่คำถามเดียวอะค่ะ
นี่ถามย้อนนะถามย้อนสองที นะถามย้อนสองทีแต่เราตอบทีเดียว กดแชร์ออกไป นะ ใครที่ต้องการให้ตั้งเลิกอ่ะหรือว่าเปลี่ยนชื่ออ่ะ ต้องไปดูคุยกันด้านหลังนะ รู้ไหมทำไมต้องไปคุยด้านหลังเพราะต้องเอาวันเดือนปีเกิดไปตั้งนะไม่สามารถแบบว่าจะมานั่งดูแล้วบอกโอ้ยฉันเก่งสามารถตั้งได้ตอนนี้จริงไหม ฮะ ใช่ไหมเพราะมันต้องมีอักษรใช่ป่ะอาจารย์โอ้ นะในวันเกิดของแต่ละวันมีอักษรกาลกินีแทรกในดวงหรือเปล่านะหรือว่ามีแบบไอ้นี่ตั้งเลิกเงี้ย เลิกสมมุติว่าเลิก ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยอยู่ดีๆโทรมาหาผมบอกขอเลิกผ่าคลอดเลย ผมบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะมาอีกคนละมาตอบ
ป๊อสอบขึ้นบัญชีไว้จะได้รับการบรรจุหรือไหม
มีโอกาสครับมีโอกาสได้ทำงานนะ
อืม
ดีนะ ถือว่า เมตตามหานิยม3วันนี่ถือว่าดีนะผมดูแค่3วันนะท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
นะ ผู้เป็นประธานสูงสุด พิเศษนะ
อะไร
จะเช็คเวลา นะ อาจารย์โอเอา นะเข้ามาครับ นะ เข้ามากัน7อ่ะมา ไทเกอร์
ไทเกอร์จะได้เงินคืนจากเว็บพนันตามที่ตกลงไว้ไหมครับ
ไม่มีทางครับ เสีย ไม่น่าเชื่อว่าก่อนหน้าคนนี้จะมีนี่ได้จริงๆนะเนี่ย ไทเกอร์ไม่ได้คืนนะครับนะ เนื้อ
บีวันนี้เจอกับคนที่เราแอบชอบเขาคิดอะไรอยู่คะ
เขาไม่ได้คิดอะไรครับไพ่
เขาไม่ได้คิดอะไร
คือคุณไปแอบชอบเขาเองอ่ะ
แล้วจะให้เขาคิดอะไรอะคะ
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะคุณต้องเข้าใจคำว่าเขา
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน
ไม่รู้เรื่อง
คือแบบว่า คือคนเราอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะก็ไม่รู้ว่าใครชอบเรา
ไม่รู้มีใครรู้
แล้วก็เจอคนนู้นคนนี้เยอะแยะไปหมดเลยชีวิตประจำวันอ่ะแล้วเจอกันก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเขาก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้ชอบเขาไงนึกออกไหมเออ ถ้าทุกคุณแอบชอบอะค่ะ
เอามาละ
แชร์แล้วครับหินจะซื้อเจ้าแม่กวนอิมในราคา69,000ได้สำเร็จไหมครับ
สำเร็จครับ นะ เจ้าแม่กวนอิม นะ อ่ะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
แชร์แล้วดาค่ะวันนี้เรารอไปหาผู้ชายคนนั้นคุยเรื่องงาน เราจะได้ไปหาเขาไหมคะวันนี้
เนี่ยครับไพ่เป็นไปในทางที่ดี
คุณก็ต้องคุยกันก่อนนะ
ต้องไปคุยกันก่อน
คุยให้รู้เรื่องนะคะตกลงกันว่ายังไง เพราะว่าไพ่มันเกี่ยวข้องกับการตกลงติดต่อสื่อสารกันน่ะ ก็จะไปหรือไม่ไปติดต่องานได้ไหมก็อยู่ที่การคุยอะค่ะ
กดแชร์ออกไป นะติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นะครับนะหลังไมค์นะครับ นะเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรคต่อไปจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ เอาจอยการเงินเหรอ มา
จอยการเงินค่ะ สุขสบายดีนะ
มีกินมีใช้ครับเงินยังไม่ขาดมือครับผม นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ ถือว่าเป็นกูรูของเราจริงๆ
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองค่ะ
นะมาครับ
ขอบคุณนะคะทุกท่านเลย
นะกดแชร์ออกไป นะคนละ 9,999 แชร์ เอาละครับนะเวลาเราก็ใกล้จะหมดลงแล้ว นะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15และ ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP 16นะมีใครถามเพิ่มไหมถ้าไม่มีผมไปแล้วนะสวัสดีครับ
ค่ะ